ธุรกิจค้าส่งไข่ไก่ทำอย่างไรให้ปังนะครับ ธุรกิจค้าส่งไข่ไก่เนี่ยมันอยู่ในธุรกิจ safe zone ของใครหลาย ๆ คนนะครับมันสามารถสร้างเม็ดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้ทุก ๆ วันนะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงมีวิธีการทำร้านค้าส่งไข่ไก่ให้ปังมาฝากกันนะครับ ข้อแรกก็คือเลือกแหล่งค้าส่งไข่ไก่นะครับ เราสามารถสอบถามกับคนที่ขายอยู่แล้วก็ได้นะครับ ว่าเขาเอาไข่มาจากที่ไหนนะสองก็คือไปถามที่ปศุสัตว์ก็ได้นะครับว่ามีฟาร์มอยู่ตรงไหนบ้าง เราสามารถ contact เข้าไปที่ฟาร์มได้โดยตรงนะครับสี่ก็คือเราก็สามารถ search ไปในโลกออนไลน์ก็ได้นะครับ ทุกฟาร์มอยู่บนโลกออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะครับ เราสามารถไปดูที่ร้านแมคโครนะครับ ห้างแมคโครขนาดใหญ่ มีไข่ที่เป็นแพ็คห้าแผงนะครับสิบแผงนะครับ ให้เราสามารถเลือกซื้อในราคาขายส่งเอามาขายก่อนได้นะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ เราต้องเลือกขนาดเบอร์ไข่ให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะครับ เราต้องดูนะครับว่าเราไปขายไข่ขายให้ใครบ้างนะครับ ไข่ที่เขาต้องการคือไข่เบอร์ไหน เมื่อเราสามารถเลือกไข่ได้ตรงความต้องการของลูกค้า ลูกค้าก็จะมาซื้อกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับวิธีที่สามนะครับทำเลที่ตั้งนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันโลกออนไลน์จะเข้ามาแทนที่ทำเลนะครับ แต่การค้าไข่ไก่เนี่ยทำเลยังมีส่วนสำคัญมากนะครับ เราก็ต้องสามารถลงไปสำรวจในพื้นที่ที่เราจะขายนะครับว่ามันโอเคไหมสามารถขายไข่ได้ไหมตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือ สาม อย่างที่จะทำให้ธุรกิจค้าไข่ไก่ของเรากำไรปังมากๆนะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงเอามาฝากกันนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ